ครับผม สิงคโปร์วันนี้ฝนตกหนักนะครับผมช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายถึงเย็นนะครับ ก็ฝนตกหนักนะครับผม นี่เป็น วันที่หนึ่งนะครับหนึ่งมกราคมสองห้าหกห้านะครับ เป็นวันขึ้นปีใหม่นะครับผมก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับนี่เป็นไฮไลท์นะครับผมวันนี้ผมว่าจะไปเชียร์บอลไทยที่แข่งขันนะครับซูซูกิคัพนะครับ รอบชิงชนะเลิศนะครับผมแล้วเจอกันที่สนามนะครับผมให้ดูบรรยากาศนะครับช่วงกลางวันครับผมเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกบ้านทุกช่องที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ครับผม เริ่มจากผม ปั่นจักรยานมาขึ้นรถไฟฟ้านะครับผมรถไฟฟ้าที่สถานีไพโอเนียนะครับผม ก็จะตรงดิ่งไปลงที่ ลาเวนเดอร์นะครับลาเวนเดอร์เพราะว่าผมจะไปเอาตั๋วอยู่ที่ ที่ฝากน้องเขาจองไว้ให้นะครับผมฝากน้องชายจองไว้ให้อยู่ที่ ตึก เอช ดี บี หน้า Golden Mile Complex นะครับผมก็จะไปเอาตั๋วกับน้องที่นั่นแล้วก็ค่อยไปเข้าสนามนะครับผม นะครับให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับผมในทางรถไฟฟ้านะครับ ให้จะถึงสถานี จูลงอีสนะครับ แล้วก็จะต่อมาถึงเคลเมนตี้นะครับผมให้ดูบรรยากาศภาพถ่ายจาก หน้าต่างรถไฟฟ้านะครับผม ว่าวันนี้นะครับฝนตกนะครับฝนอากาศครึ้มนะครับ อากาศครึ้มทั้งวันเลยนะครับฝนฝนตกนะครับเมื่อวานตอนเย็นก็ฝนตกนะครับสิงคโปร์ นะครับผม ก็ให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ นัดที่แล้วผมก็ไม่ได้มานะครับเพราะว่าจองตั๋วไม่ทันนะครับผม นัดนี้ก็บอกว่าน้องจองเผื่อไว้ด้วยนะให้เขาจองจองเผื่อไว้ด้วยเยอะๆเพราะเป็นวันหยุดเราจะได้มา ดูบอลมาเชียร์บอลไทยเรานะครับยังไงก็บอลไทยอยู่ในสายเลือดนะครับผม พี่น้องคนงานคนไทยนะครับทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องแรงงานไทยในสิงคโปร์นะครับคนไทยในสิงคโปร์ก็ไปร่วมเชียร์ติดขอบสนามให้กำลังใจนะครับผม ก็ไม่ได้มี ขึ้นบ่อยๆนะครับกีฬาฟุตบอลที่มาแข่งขันในสิงคโปร์นะครับทีมชาติไทยก็นานๆทีนะครับผมก็หลายปีแล้วนะครับไม่ได้ไปชมการแข่งขันขอบสนามนะครับ ที่เคยเข้าขอบสนามก็นานมากแล้วนะครับผมแล้วก็ ปีสองปีมานี้ก็ก็อย่างว่านะครับด้วยสภาวะ สถานการณ์โลกนะครับด้วยการระบาด ของ โรคโควิดนะครับก็ทำให้ ทุกอย่างชะงักไปนะครับผม ก็สิงคโปร์ก็มาเริ่มเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นอีกนะครับตอนนี้นะครับผมแต่ก็มีการจำกัดผู้เข้าชมด้วยนะครับผม ตามระบบระเบียบจัดโซนจัดสีนะครับจะจะใส่ แจกสายข้อมือนะครับเพื่อ แยกโซนนะครับเผื่อออกไปแล้วก็เข้ามาจะตามโซนเดิมนะครับออกไปเข้าห้องน้ำหรือไปอะไรก็อย่างนี้นะครับจะ ไม่ได้แบบว่า ไปปะปนกันนะครับแยกโซนกันนะครับผม นะครับนี่ผมมาถึงลงรถไฟฟ้าแล้วนะครับผมอันนี้ดูบรรยากาศในสะพานลอยนะครับฝนตกพอดีนะครับออกจากรถไฟฟ้ามานะครับผม สะพานลอยที่จะข้ามไปสู่เดินไปสู่โกลเด้นไมล์นะครับผม ก็ผมลงมาที่ตลาดแล้วก็มาข้ามถนนนะครับมาข้ามสะพานลอยตรงนี้นะครับผม ก็ฝนตกอย่างที่เห็นนะครับผมอากาศเย็นนะครับวันนี้สิงคโปร์ ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับเป็นวันหยุดด้วยนะครับพี่น้องแรงงานไทยเราก็ได้ไปร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ฟุตบอลไทยนะครับผมแต่ก็น่าเสียดายนะครับเพราะว่าการจำกัดที่นั่งทำให้ตั๋วไม่พอนะครับผมไม่พอกันอย่างแน่นอนนะครับ หลายคนที่อยากไปก็ไม่มีตั๋วครับผม
สวัสดีครับผม สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ครับผม ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับผม ครับ ก็ปีใหม่นี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขโชคดีตลอดปีตลอดไปนะครับผม สำหรับเรื่องเลวร้ายที่ผ่านมาก็ขอให้ผ่านไปกับปีเก่านะครับ ปีใหม่แล้วก็ขอให้เหลือไว้แต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ขอให้พบแต่ความสุขความเจริญประสบแต่ความสุขโชคดีตลอดปีตลอดไปครับผมครับ วันนี้ผมก็ จะพา ชมบรรยากาศนะครับ ก่อนที่จะเข้าไป สนาม National Stadium นะครับ สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์นะครับ เพื่อไป เชียร์และให้กำลังใจนะครับ สำหรับนักเตะทีมชาติไทยนะครับ นักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ ที่เข้า ชิง ฟุตบอลนะครับชิงฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนนะครับ หรือว่า Suzuki Cup นะครับผม AFF Suzuki Cup นะครับที่จัดขึ้นที่สิงคโปร์นะครับปีนี้แต่เป็นอา อาเซียนคัพครั้ง ประจำปี สองพันยี่สิบ นะครับแต่ก็เลื่อนมาตามกำหนดนะครับผมมาจัดในในช่วงนี้นะครับเป็น สองพันยี่สิบเอ็ด และยี่สิบสอง นะครับนัดชิง แมตช์ที่สองนะครับผมนัดชิงชนะเลิศแมตช์ที่สองนะครับแมตช์ที่แรกก็ผ่านไปแล้วตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับผม
ตรงกับวันหยุดพอดี
ครับผมแล้วก็
ตรงกันพอดี
วันนี้ก็ตรงกับวันหยุดพอดีนะครับเป็นวันที่หนึ่งวันขึ้นปีใหม่พอดีนะครับเราจะไปฉลองแชมป์
แฟนบอลชาวไทยก็หลาย
เชียร์เพียงแฟนบอลพี่น้องชาวไทยทุกท่านก็ไปเชียร์ไปลุ้นให้กำลังใจนักเตะไทยของเรานะครับ ก็ไปถึงขอบสนามนะครับวันนี้ผมจะพาไปถึงขอบสนามนะครับผม นี่ให้ดูบรรยากาศก่อนที่จะเข้าไปนะครับช่วงนี้ตอนเวลาตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้ก็เพิ่งจะเวลาหกโมงนะครับฟุตบอลจะเริ่มเตะประมาณ แปดโมงครึ่งนะครับหรือว่าสองทุ่มครึ่งนะครับเป็นเวลาสิงคโปร์นะครับเวลาไทยของเราก็หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับผมครับแล้วเจอกันที่สนามนะครับผมผมให้ดูบรรยากาศตอนนี้ก่อนนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก่อนเกมนะครับฝนตกนะครับสิงคโปร์วันนี้ฝนตกหนักมากนะครับเพิ่งจะหยุดนะครับสักพักฝนตกเมื่อตอนสามสี่ห้าโมงนะครับผมตอนหกโมงมาก็ฟ้าเริ่มเปิดนิดหน่อยนะครับผมก็ยังขมุกขมัวนะครับให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับผม ครับ ครับนี่ผมถ่ายจากชั้นสิบเอ็ดของ ตึก เอช ดี บี Flat ใน Golden Mile นะครับผม ตรงข้ามกับ ฝั่ง Golden Mile นะครับตึก Golden Mile ฝั่งโน้นนะครับผม ที่มีแถบสีเหลืองนะครับตึก Golden Mile Complex นะครับผม แล้วก็ที่มาตรงนี้ก็คือ ตึกคอนคอร์ดนะครับมองไปไกลๆนะครับวันนี้วิวอาจจะไม่สวยเพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกนะครับฝนเพิ่งซานะครับจะเห็นสิงคโปร์ไฟเออร์นะครับสิงคโปร์ไฟเออร์ชิงช้าสวรรค์ตรงนั้นผมซูมให้ดูนะครับผม นะครับจะมองเห็นเลยนะครับตึกมารีนาเบย์เซนนะครับตรงนั้นนะครับผม แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นทางด่วนนะครับตรงนั้นที่มองเห็นอยู่นะครับทางด่วนรถวิ่งกันอยู่นะครับผม ก็สิงคโปร์ไฟเออร์ชิงช้าสวรรค์แล้วก็ตรงขวามุมขวามือก็คือ อ่าตึกมารีนาเบย์เซนนะครับผม เมื่อคืนนี้ก็ไฟแสงสีตระการตาแต่ผมไม่ได้มานะครับผมเมื่อคืนนี้ที่อ่าวมารีนาที่เมอริออนไฟสวยงามมากๆนะครับผมเห็นในภาพในคลิปในวิดีโอที่เขาลงแชร์กันนะครับผม ผมไม่ได้มาโดยตนเองนะครับเมื่อคืนนี้ ครับ เพราะว่าเมื่อวานตอนเย็นก็ฝนตกเหมือนกันนะครับ แล้วผมจะหันกล้องไปหาทางมุมสนามกีฬานะครับ National Stadium สิงคโปร์นะครับผม สนามกีฬาแห่งชาติของสิงคโปร์ที่จะเป็นเวทีเป็นสังเวียนฟาดแข้งของทีมชาติไทยกับอินโดนีเซียในนัดสุดท้ายนะครับวันนี้จะไปฉลองแชมป์กันที่นู่นนะครับจะมองเห็นอยู่นะครับในซอกนี้นะครับตรงกลางนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ มองเห็นหลังคาสเตเดียมที่เป็นโค้งๆกลมๆอยู่นะครับผมนี่นะครับผม นี่นะครับหลังคาสเตเดียมนะครับผม แล้วก็การจะไปผมก็ไม่ยากนะครับไปเดินไป ตึกโกลเด้นไมล์แถวคอมเพล็กซ์นี้แล้วก็ไปด้านหลังแล้วก็ เดินไปตามทางด่วนนะครับแล้วก็ไปขึ้นสะพานตรงนั้นก็เข้าไปถึงสนามกีฬาได้นะครับผมสนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์นะครับ อันนี้ให้ดูบรรยากาศถ่ายไกลนะครับผมมีตึกบังอยู่นะครับ มีตึกบล็อกหนึ่งบังอยู่นะครับผม ที่เป็นหลังคาโค้งๆนะครับตรงนั้นนะครับคือสเตเดียมนะครับผม แต่ถ้าจะต้องไปขึ้นรถไฟฟ้าก็ได้นะครับเดินไปตรงนี้นะครับ เดินไปตรงนี้ก็ข้ามไปขึ้นหลังโกลเด้นไมล์ตรงนี้นะครับไปที่ สถานีรถไฟสายสีเหลืองนะครับนิคอนไฮเวย์นะครับผม นิคอนไฮเวย์แล้วก็ไปแป๊บเดียวนะครับนั่งรถไฟฟ้าไปก็ไปโผล่ขึ้นตรงที่สเตเดียมเลยนะครับสถานีสเตเดียมนะครับสมมติว่าถ้าใครไม่อยากเดินนะครับแต่ผมคิดว่าผมคงจะเดินลัดเลาะไปตรงนี้ได้นะครับผม ยังพอมีเวลานะครับเพราะว่าการแข่งขันจะเริ่มขึ้นในเวลา สองทุ่มครึ่งของสิงคโปร์นะครับเป็นเวลาไทยหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับอย่าลืมอย่าพลาดครับพี่น้องแรงงานไทยด้วยกันก็มาให้กำลังใจนะครับเยอะนะครับพี่น้องคนไทยในสิงคโปร์นะครับตั๋วจองหมด ได้ ตั้งแต่ เมื่อเปิดจำหน่ายนะครับ ตั้งแต่วันที่สามสิบนะครับที่เปิดจำหน่ายตั๋วชั่วโมงเดียวหมด พรึบเลยนะครับเพราะว่าที่นั่งเขาจำกัดนะครับ สนามกีฬาบรรจุได้ความจุได้ประมาณ ห้าหมื่น นะครับแต่ว่าเขาขายบัตรจำกัดแค่ประมาณหมื่นหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีการแบ่งโซนแบ่งสีนะครับในช่วงสภาวะยังมีการระบาดของ โรคอยู่ทุกวันนี้นะครับผม ก็ เลยมีการจัดสรรที่นั่งอะไรการจองที่นั่งก็เลยรวดเร็วนะครับใครใครช้าก็ไม่ทันนะครับแค่ชั่วโมงเดียวก็หมดพรึบนะครับหมื่นที่นั่งนะครับผม โอเคนะครับให้ดูแค่นี้ก่อนแล้วมาเจอกันในสนามนะครับผมแล้วพบกันที่สนามนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับโชคดีปีใหม่ทุกท่านนะครับบ๊ายบายครับ